สวัสดีค่ะ พี่น้องคะวันนี้ออเดอร์ปังมากนะคะ ทั้งหมดคือมีเจ้าของแล้วนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดกระสอบพี่น้องคะแพ็คเสร็จเรียบร้อย รอรถเข้ามารับพี่น้องปังปังจุกจุกออเดอร์โปรส่งฟรีมีของแถมนะคะหมดโปรวันที่สิบพี่น้องท่านใดที่ยังบ่ท่านไม่เคยลองยังบ่เคยใส่นะคะ บอกเลยว่าต้องลองนะคะ ตอนนี้ยังมีโปรยังทันพี่น้องท่านใดที่สนใจทักเข้ามาสอบถามแอดมินเบิงได้เด้อพี่น้องครีมสลายฝ้ากระจุดด่างดำหน้ากระจ่างใสเห็นผลตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง จุดแรก ครีมราคาหลักร้อยแต่คุณภาพเกินราคาแน่นอน พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้ามาสอบถามทางเพจ Facebook ของแอ๋วชวนกินแซ่บนัวได้เลยค่ะ ปังอีหลีพี่น้อง ปังมาก สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบกับเราสองคนครับผม
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมือนีผ้าพีผ้าน้องมากิน
ยำ
<laughs> คนละยำ คนละยำนะคะ
<laughs> ยำมาม่ากัน
ยำ เส้นแก้วพี่น้องจ้าเส้นแก้วกับมาม่า
เมนูหยังอะคนละยำ
ละยำ
<laughs> มาเด้อพี่น้อง
ผู้หนึ่งมักเส้นแก้วผู้หนึ่งมักมาม่าก็เลยเอาสองอย่าง
มามา
อืมพอค่ะ
อืมเข้ากันครับ
ผักไผ่หน่อยอืมเป็นแก้วจะเด้งๆกรึบๆตัวครับอืม
คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อครีมครีมสลายฝ้าหน้ากระจ่างใสซื้อครบสามร้อยบาทขึ้นไปโอนส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อเหมือนจะฝน
จะส่งฟรีมีของแถมหมดโปรวันที่สิบนี้นะคะพี่น้องคะวันที่สิบนี้ก็หมดแล้วจัดได้จัดจ้ะคุ้มสุดคุ้ม
อืม ขนาดขนส่งมารับของมื้อนี้แหม
ลองเหรอ
<laughs> ซื้อครีมนำข้อยได้มื้อนี้
<laughs> ขายยังหรือจะมาขายดีแท้ติ
อืมขายหยังคือขายดีนะอ้ายใช้ครีมอันนี้บ่ครับเพิ่นว่า
คน แฟต
<laughs> อ้ายใช้เบิดนี่บ่แม่นแม่น <laughs>
<laughs> เห็นหน้าเจ้าติ
อืมอีกผู้หนึ่งอะเมียเพิ่นซื้อนำเราอยู่แล้วอืม
อืม แชทมารับของกันแล้วเนี่ย
อืม ผู้มารับของก็ซื้อนำนะ
เห็นหน้าผู้ขาย <laughs>
เห็นหน้าผู้ขายก็เลย ขายดีก็สิใช้ดีตั่ว สิประมาณนี้นะ เพิ่นก็เห็นหน้านำนะพี่น้องเพิ่นก็เลยเอาไปลองเบิ่งกันนะ
อืม
ติ
ราคาหลักร้อยลองก็บ่เสียหายพี่น้องจ้ะคนแพ้ง่ายใช้ได้จ้ะคนท้องใช้ได้
ผู้หนึ่งซื้อสบู่บ่ สบู่สิเบิด ผู้หนึ่งอะซื้อครีมสบู่เอาไปทดลอง
มื้อนี้บ่
<laughs> แบบว่าแนะนำเพิ่นก่อนนะพี่น้อง ถ้าใช้ถูกหน้าเราก็จั่งเอาเซตใหญ่ก็ได้ ผู้ลางคนก็มั่นใจในตัวสินค้า ซื้อไปครบชุดเลยก็มีพี่น้อง กลับมาเอาเซตใหญ่คือเก่า <laughs>
อืมอืม
บรรยากาศดีเด้อพี่น้อง
ดำมาแล้วพ่อใหญ่
อืม
ขึ้นมาแล้ว
มื้อนี้บ่เปียก
เจ้าคือว่าสิพาข้อยไปเบิ่งหมา
มื้อนี้บ่เปียก รถบ่เปียกมื้อนี้ ปกติล้างรถมาฝนตกห่ำเด้อพี่น้อง บ่ได้จอดพอ อั่น ชั่วโมงดอก
อือฮึล้างปุ๊บตกปั๊บ
<laughs>
ทีนี้พาข้อยไปเบิ่งหมาเนี่ย
ผู้ใดเคยเป็นแหน่ เออ นี่บอกกับพี่น้องกัน
บ่เว้ากับข้อยกัน
เออเออ
อย่า
อืม
อ้าวว่าต่อแหม
ลืมละ เจ้าขัดรายการเนาะ โอ้ย แมว
อืม
แมวเอาไปมั้งฮะ
เดี๋ยวอะอะ
ว่าสิว่าผู้ใดเคยเป็นแหน่ ล้างรถมาบ่ได้พอคาว ฝนตกห่ำ ลางเทื่อออกจาก
แดดร้อน
หม้องล้างรถ <laughs>
แดดเปรี้ยงเปรี้ยงอยู่กลับออกจากเรือนฝนตกครึ้มๆโอ้ละเงิดอยู่
มื้อใด อั่น ไปล้างอยู่ร้านบ่คุ้มค่าเงินพี่น้องบ่คุ้มญ้อนหยัง ออกมาบ่ทัน โก้ได้พอคาว <laughs> ปวดห้ำมาอีกแล้ว
จักเป็นนำหยัง
<laughs>
หลังรถบ่เบิ่งพยากรณ์อากาศเนาะ
อืมแซ่บนะช่วงนี้แฮ่งพายุกำลังเข้าติยังซื้อผักขามาคือบ่กิน
กินอยู่ล่ะ
มามามา
หุงข้าวไว้ในเธอแม่นแม่หิวข้าวบ่เฮียนป้าน้ำพุนบ่
ข้าวหยังข้าวเจ้า
อืม
เอาเบิดบ่ในเหล้าไหมบ่มี
บ่มี
บ่
หมด
เดี๋ยวกลับอุบลก่อนเอามา
เป็นเจ้าทุ่งข้าวเหนียวทุ่ง
แม่เบิ่งคลิปตลอดแล้ว
อืมซื้อไว้ขายแล้วแม่
ซื้อไปถะบอกเพิ่นแล้วข้าวเหนียวสอบหนึ่งมันข้าวเจ้านำเด้อสอบหนึ่ง
เบิ่งผ่านคลิปมา
บอกผ่านคลิป
เพราะว่าเบิ่งทุกคลิปอยู่แล้วจ้ะ
อืมสีข้าวให้ลูกเด้อเด้อ
ฝนหรือเปล่า
<laughs> อืมฝนฝน
เสียงฝนเนี่ยปอกแป๊กปอกแป๊ก
จังผีหลายแต่ข้าวเหนียวติ
ข้าวเหนียวกับเม็ดบ่งามคือทางพู้นน่ะ
อืม
เม็ดมุน
โอ้ลงมาแล้วครับ
กินดิ
ว่าฮะจะเอาจะเอา
อืม
เว้าก็สิว่าเว้าเถอะมื้อนี้ข้าวเช้ากินเกือบบ่ายพี่น้องเที่ยงเกือบบ่าย แพ็กของเพื่อสิแล้วโอ้ยพี่น้องให้การสนับสนุนหลายคัก
ขนาดแพ็กตั้งสามสี่คนใครอยู่ได้ข้าวต้มรองท้องมื้อเช้ามื้อซั้นแม่น
อืม ขายดีขายดี
ไปแห้ง ปลาหมึก ปิ้งไก่
ลูกค้าเก่าก็มีลูกค้าใหม่ก็มีพี่น้อง โอ้ผู้เพิ่น ซื้อนำ ตั้งแต่เริ่มขายก็มี ผู้มาใหม่ แบบหมู่แนะนำ หมายถึงว่าเห็นหน้าหมู่ไสจั่งซี้นะ แนะนำกันมา ผู้ลางคนก็เพิ่งเปิดใจก็มีพี่น้อง หลายคัก <laughs>
หอมหัวใหญ่
อิหยังเกาะ
หอมหัวใหญ่
อืม นึกว่าจะหอมหอม โหแฮ่งดี อืม จวด กินยามมื้อแลงประมาณสี่ห้าโมงพี่น้องมันจั่ง
เจ็บขา
แบบแจ้งพอดี ไปเฮ็ดหยัง
ไปอย่างนี้อยากไปเตะบอลอีกเลย
เตะบอลนักกีฬา
อืมขาย่างกะเผลกกะเผลกอยู่ลูกเจ้า
ธรรมดานักรบย่อมมีบาดแผล
ข้าวเบิดบ่ลูก มันมืดแล้วมันมืดแล้วยุงหลาย
เป็น เป็นวัยของเขา
พ่อกับแม่ก็สิไปเรือนแล้ว บ่มีคนอยู่นำมันมืด
อืมอืมอืมท่าพ่ออยู่หั้นล่ะ
เดี๋ยวแม่กินแล้วไปบอกการบ้าน
ครับ อืม คักแท้ อืม
นี่ไงมา
อืม มา อืม อืม ว้าเสียเศร้าเลยพี่น้อง
น้ำแม่
ฝนมา มา ลาพี่ลาน้องครับ
อืม มึงรู้ เออ อืม ว่าให้แต่เมียล่ะ
โอ้ยอุตส่าห์ว่าให้ลาสิ อันทำท่ากินน้ำนะ น้ำเบิดละ
ทำท่ากินน้ำ
<laughs>
มันบ่เหลือหยังแล้วน่ะ
เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้เฮากับพาพี่พาน้องมากิน อันเมนูยำนะพี่น้อง
ยำ คนละยำ
คนละยำ
แซ่บพี่น้องคะ แบบสะใจอยู่ค่ะ จวดจ๊าด
อืม
รสชาติกำลังแซ่บพอดี ส้มเปรี้ยวหวานนะคะ
ฮะ
ส้มกับเปรี้ยวหวาน
เออมันบ่คือกันบ่
โอ้ กล้องข้อยแตกเด้เนาะ หล่นหลายหลาย
อืมเอาสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ